เงื่อนต่อไปเงื่อน Italian Hitch นะครับหรือ Munter Hitch นะครับวิธีเข้าเชือกก็คือนะครับ ผมหันปาก gate ไปทางด้านขวาเนาะนะครับหันไปทางด้านขวา เอาเชือกสมมุติว่าผมจะปล่อยลงทางด้านนี้ผมจับเชือกเส้นนี้นะครับ เข้า carabiner ให้ปลายเชือกที่หย่อนลงอยู่ทางด้านล่างเห็นไหมครับ ผมจำนะโดยการจับคว่ำมือเหมือนเดิม แล้ว เอาเข้าประตู gate แบบนี้นะครับ Italian Hitch เอามาอีกครั้งนะครับ ผมเข้าเชือกโดยการ ใช้นะครับเชือกที่จะส่งลงอยู่ด้านบน นะครับเชือกที่จะส่งลงอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับหลังจากนั้นผมจะจับคว่ำมือแล้วบิด สอดเข้า carabiner แบบนี้ถ้าเกิดว่าเงื่อนที่ถูกนะครับเชือกเส้นที่ปล่อยลงจะต้องอยู่ชิดด้าน spine แบบนี้หรืออยู่ตรงข้ามกับ gate นะครับเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าตอนเราปล่อยลงเชือกจะเกิดการถูบริเวณนี้ ถ้า gate เป็นสกรู gate มันอาจจะไปคลายเกลียวได้นะครับเพราะฉะนั้นการผูกที่ถูก เชือกเส้นที่เราใช้งานนี้นะครับอีกด้านหนึ่งต้องอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังแบบนี้